เอ๊ะคุณเท่งเขาส่วนมากพี่หม่ำบอกว่าเขาจะอยู่หลังร้าน เขาไม่ได้อยู่หน้าร้านเดี๋ยวก่อนต้องเดินเข้าไปดูว่าจริงเปล่า ว่าเขาบอกโอ้ยเห็นแล้ว <laughs> ต้องแอบดูนิดนึง ระดับเท่งเถิดเทิง ตลกตลกเท่งเถิดเทิงปอกไข่ พี่เท่ง
นี่
เอ้า
อะไรอ่ะเอาวันนี้
เอาพี่เป็นคนปอกเองเหรอเนี่ย
เอาวันนี้ไม่ไม่บอกไม่ขายไม่เหรอ
ก็แอบไง ไม่ถ้าบอกจะเซอร์ไพรส์อ่ะน้องๆก็เยอะแยะ
เขาก็มีหน้าที่เขา เราว่างๆไงว่างๆก็ทำนี่แหละ
ก็คือปอกไข่เสร็จเดี๋ยวก็ไปถ่ายรูปกับลูกค้าปอกวันหนึ่งก็ประมาณไม่เกินสิบลูก
สี่สี่ สี่หมื่น ประมาณนี้ สี่
สี่หมื่นลูกเนี่ยไข่จิ้งจกเปล่า
อย่าตลกดิ
ปอกได้ห้าใบเองเหรอ
นะฮะ สามหมื่นเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยเจ็ดร้อยห้าใบ
อันนี้ คนขี้คุย คนบ้าแล้วปอกไข่เป็นหมื่นลูก